สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เช้าๆนะครับช่วงเช้าประมาณสักเกือบจะ สิบเอ็ดโมงแล้วแหละผมบรรยากาศเหมือนแบบเช้าๆอยู่นะ นะครับก็ <coughs> วันนี้นะครับมากับ แม่ครูแอ๋วนะครับที่บ่อพันขันนะครับก็มาแก้บนเมื่อรอบที่แล้วนะครับก็ถือว่า อ่าที่นี่นะครับก็ให้ โชคให้ลาภที่นี่นะครับก็ถือว่าถูกเนาะนะครับเดี๋ยวเราจะมาติดตามแล้วก็มาพูดคุยกับแม่ครูแอ๋วนะครับกันสักเล็กน้อยก่อนที่จะมีการแก้บนว่ารอบเนี้ยนะครับจะได้เป็นตัวเลขอะไรกันนะครับ สวัสดีครับทุกทุกคนนะครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ สวัสดีครับ
มาคุยกับแม่แอลแล้วนะคะ
นี่นะครับก็ <coughs> เมื่องวดที่แล้วนะครับก็ถือว่า ได้ตัวเลขที่ พอสมควรใช่ไหมครับ
ก็ก็อย่างที่แม่บอกไปใน ในเอ่อในไลฟ์สดวันนั้นนะเนาะ
ครับ
ว่าตัวนั้นน่ะนะคะ ก็เราก็ได้ประสบความสำเร็จกัน
อืม
วันนี้ก็มาทำตามสัจจะเหมือนเดิมอะค่ะลูก
ครับ
เมื่อเราได้เราก็มาทำตามสัจจะเนาะแม่ว่าจะเอาบายศรีมาถวายท่าน วันนี้ก็แม่ก็ได้เตรียมบายศรีเตรียมของไหว้เครื่องราชหลายอย่าง
อืม
เพื่อที่จะมาถวายหลวงปู่ ผ่านท่านนะคะ
อืม
แล้วก็มาขอโชคกับท่านมาขอ โชคกับท่านเหมือนเดิมอะเนาะ
ครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ถือว่ามาแก้บนด้วยแล้วก็มาขอโชคกับท่านอีกรอบหนึ่ง
ใช่ ใช่
ของงวดต่อไปด้วย <chuckles>
ของวดต่อไปงวดที่จะถึงนี้
ของงวดต่อไปค่ะ
งวดที่ผ่านมางวดครั้งก่อนคือแม่ได้เลขอะไรบ้าง
คือที่ไพ่ยิปซีเนาะ
ครับ
ก็จะมี แปดมีหนึ่งมีเก้า
มีเก้า
แล้วก็จะมีคุณตาท่าน ม้าทรงเนาะ
อืม
ท่านทำ
ก็ให้ ศูนย์มาเพิ่ม
ใช่แม่ก็เลยให้ศูนย์เพิ่มไปตัวหนึ่ง
อืม
แต่ที่ไพ่ยิปซีก็มีหนึ่งไอ้มีแปดมีหนึ่งมีเก้าแหละวันนั้นน่ะนะ
แต่ ตอนเป็นม้าทรงเห็นท่านก็ยกมีเก้ากับหนึ่งอยู่คนนึงนะแล้วก็ตามศูนย์
เพราะว่า วันนั้นที่บอกว่า ท่านทรงท่านก็ ชาวบ้านที่นี่นะแม่ก็กลับมาถามอีกรอบนึงนะว่าทำไมถึงเป็นเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้น
อืม
ท่านก็บอกว่าที่นี่ท่านเวลาท่านเอ่อทรงท่านจะมีม้าทรง ก็คือจะมีจะมีม้าทรงในลักษณะ แบบนั้น
อืม
ซึ่งก็ เราก็ไม่เคยรู้มาก่อนเนาะแม่ก็ตกใจเหมือนกันนะที่วันนั้น
ครับ
คือสถานที่นี้จะจะมีม้าทรงมาเสมอถ้า
จะมีม้าทรงแบบนั้น
ท่านจะมา
ใช่
อืม
ก็เป็นไปตามที่คุณตาแกเป็นนั่นแหละวันนั้นนะคะ
ครับ
คือกะคือคุณตาไม่เคยมาทรงไม่เคยเต้นไม่เคยรำมาก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะแล้วแม่ก็อยากบอกเอ่อคนที่มาดูนะคะลูกจ๋า คือแม่ครูศรัทธาศรัทธาในเรื่องพวกนี้มาก
อืม
ที่แม่ครูมาทำถามว่ามันบางคนบอกว่าไร้สาระเนาะบางคนบอกว่าแม่เอ่องมงายแต่แม่อยากบอกลูกจ๋าทุกคนนะคะว่า
ใช่
คนเรามันชอบไม่เหมือนกันศรัทธาไม่เหมือนกันซึ่งตัวแม่เองอะศรัทธาในเรื่องเทวดามาก
อือฮึ อือฮึ ครับ
แม่เชื่อในเรื่องตรงนี้มาก แม่ไม่รวยค่ะ แต่ว่าแม่มีความรู้สึกทำแล้วแม่สบายใจ แม่มีความสุขที่ได้ที่ได้ให้ความรู้กับคนที่ชอบเหมือนแม่
อืม อือฮึ อืม
ค่ะ
แม่มีความสุขที่ได้ที่ได้ทำตรงนี้แล้ว เราถือว่ามีจริงเราถึงได้รับความสำเร็จในตรงนั้น
ค่ะ
อืม
แล้วสิ่งที่แม่ทำไปทุกอย่าง มันล้วนแล้วแต่ออกมาจากใจของแม่เอง แม่ไม่ได้เสแสร้งแกล้งทำหรือว่าไม่ได้ทำให้ใครมาหลงเชื่อในตัวที่แม่เป็นและที่แม่ทำแต่แม่อยากให้ลูกจ๋าทุกคนที่ดู
อืม
YouTube ศรัทธาไปด้วยกัน เราจะได้มีโชคด้วยกันเรื่อยๆ
ครับ
ดูก็ให้สาธุ บางคนไม่มีใครอยากเป็น ไม่มีใครที่จะอยากเผยแพร่หรือว่าออกในลักษณะที่มันไม่สมควรนะจ๊ะลูกจ๋าแต่บางที
อืม มันอยู่ที่
มันก็เป็นไปเองในความ
ที่
ในความรู้สึกของคนเนาะ
อืม
เวลาท่านมาเราก็ไม่รู้อย่างเงี้ย แต่แม่ก็เชื่อว่าสิ่งนี้มีจริงนะจ๊ะลูก
ค่ะ
ค่ะ
อืม แล้วปกติเวลาทรงตรงไหนก็จะเป็นร่างของเขตตรงนั้นหรือว่ายังไงครับ
คือลักษณะสถานที่จะไม่เหมือนกัน
อืม
ไม่ใช่ว่าไปทรงตรงนี้แล้วเป็นแบบนี้ ไปทรงตรงนั้นแล้วเป็นแบบนั้น คือเราไม่ได้เป็น เราไม่ใช่ร่างทรง
อืม
ลูกลูกจ๋าต้องเข้าใจให้ถูกว่าร่างทรงคืออะไร ร่างทรงคือทำให้ตัวเองเป็นแบบนั้น
ใช่
แต่คนโดนทรงเนี่ยคือท่านเข้านะ เข้ามาประทับ นั่นคือม้าทรง
อืม อือฮึ
ร่างทรงกับม้าทรง คนละเรื่องกัน
ครับ
เราต้องเข้าใจให้ถูก
ค่ะ
ว่าบางคนบอกว่า อุ๊ย ไปทำทำไมงมงาย
อืม
แต่บางทีอ่ะสถานที่ที่เรามาทำเนี่ย คือแม่ทำอย่างนี้มาหลายปีละ แล้วแม่ก็อยู่กับสถานที่แบบนี้มามาหลายมาหลายที่
ครับ
มันจะไม่เหมือนกันนะจ๊ะลูกจ๋า บางที่ก็จะเป็นไปอีกแบบ
อืม
เหมือนลักษณะของนางรำก็เช่นกันใช่ไหมคะแต่ละที่เหมือนคนจะสงสัยว่าทำไมรำแบบนั้นคือแต่ละที่อ่ะการรำก็จะไม่เหมือนกัน
นึงบางที่ก็จะดี ใช่เหมือนกัน ใช่ ชอบไม่เหมือนกัน คนเราชอบไม่เหมือนกัน เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็ไม่เหมือนกัน
อืม
ค่ะ
ก็เหมือนเรามีหลายประเพณี มีหลายจารีต
ครับ ครับ
ค่ะ เราไปที่ไหนเราก็จะแตกต่างกัน
ค่ะ
อืม วันนี้ก็ที่เรามาก็มีคนมาแก้บนด้วยแล้วก็มาเรื่อยๆด้วย
ค่ะ ก็มีคนศรัทธาค่ะ
ก็ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ของแม่ครูเนาะ
ไม่ใช่แค่ของแม่ครูก็จะมีพี่ๆเขาก็มามาแก้บน
มาขอพรกัน
อืม
มาศรัทธาพี่ๆเขาก็มาเหมือนกัน
อืม
ค่ะแต่ก็มาหลาย
ก็ตั้งแต่
มาจากที่อื่นด้วยนะคะ
หลากหลายที่
เพราะว่างวดที่แล้วอ่ะที่ได้ถามแม่ครูแม่ครูบอกว่าที่นี่แม่นมาก
ใช่ค่ะนับถือมาก
นับถือมาก อืม
แล้วถามว่าทำไมถึงได้กล่าว ทำไมถึงกล่าวคำคำบูชาเป็นเป็นศีลห้า
อืม
เพราะว่าท่านเขียนไว้เราต้องให้เกียรติกับสิ่งที่ท่านบอกว่าเป็นพระคาถาของท่าน
ครับ
ทุกครั้งที่เรามาทำเราต้องกล่าว
ครับ
ถ้าเราไม่กล่าวถือว่าเรา ละลาบละล้วงหรือเราไม่ไม่เชื่อไม่ศรัทธา สิ่งใดก็ตามที่อยู่เบื้องหน้าเรา
อืม
ถ้าเรามาสถานที่แต่ละสถานที่ถ้ามีคำบอกกล่าวเขียนข้างหน้าเราต้องอ่าน แล้วเราต้องให้ความเคารพศรัทธาต่อสถานที่นั้น
อืม ครับ
สิ่งนั้นถึงจะประสบความสำเร็จ
ครับ
ถ้าเรามาแบบเล่นๆหรือมาแบบไม่เชื่อหรือมาแบบว่า มาทำเฉยๆ คุณจะไม่ได้รับประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการโดยโดยแน่นอน
อืม ครับ
เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรู้ตั้งแต่ท่านน่ะ จะมาได้สามวันน่ะ ถ้าท่านไม่ไม่อย่างรู้ลึก ท่านจะไม่เป็นเทวดาอย่างแน่นอนนะแม่คิดว่าแบบนี้นะ
อือฮึ
นี่ก็คือความเชื่อของแม่อีกแหละ
ครับ
ค่ะ
แล้วเห็นว่าเมื่อคืนไปทำอะไรที่วัดบ้านจาน
อ๋อ แม่ไปทำพิธีแก้บนให้กับเอ่อวัดหลวงปู่หมุน คือชาวบ้านเขาเขาป่วย
ครับ
มีมีคุณแม่คนหนึ่งซึ่งท่านป่วยแล้วท่านมีนิมิตเกี่ยวกับวัด ท่านท่านบอกว่าท่านอยู่ไม่ได้ ท่านร้อน ท่านมีความรู้สึก
อือฮึ
มีบางอย่างเข้ามาในตัวท่าน
ครับ
ท่านก็เลยได้มามาเชิญแม่นะให้ไปทำพิธีให้ ว่าเผื่อท่านจะหายดี เผื่อท่านจะจะไม่ร้อนไม่มีความรู้สึกเป็น
อือฮึ
อย่างที่ท่านเป็นอยู่อะนะคะ
ค่ะ
ครับ
แม่ก็เลยไปทำพิธีให้เมื่อคืนนี้ แล้วก็
อืม
แม่ก็เลยบอกว่าถ้าได้ไปแล้วก็ทำพิธีบวงสรวงไปกราบไหว้เทวดาด้วย มันก็จะ
อืม
บวงสรวงไปด้วยเลย
ทำให้ใช่ มันก็จะทำให้เราหนึ่งเกิดสิริแก่ตัวเราสองทำให้สถานที่นั้นได้รับสิ่งที่เราไปสักการะบูชาแล้วให้ท่านมีความรู้สึกเมตตาเราสามให้คนที่ป่วยได้หาย แต่เขาก็หายแล้วล่ะค่ะเขาโทรมาบอกเมื่อเช้านี้ว่าเขาดีขึ้นเขาหายแล้ว
อืม
เหมือนเมื่อวานเขาจะพูดว่าหลังจากที่ทำพิธีเขาจะรู้สึกเย็นตัวเบาใช่ไหมคะ
ใช่ๆเขาบอกว่าเขาเขาเริ่มดีขึ้น เมื่อเช้านี้เขาก็บอกว่าเขาหายจากการที่เขาป่วยแล้ว ก็เนี่ยแหละ จะไม่ให้แม่งมงายหรือไม่ให้แม่เชื่อมันก็แปลก เพราะว่าเราก็เจอมาแบบนี้หลายครั้ง เราเจอในในเหตุการณ์แบบนี้หลายครั้ง
เรา เราไม่ได้งมงายแต่เราเชื่อเราศรัทธา
ใช่ เราเชื่อใช
เราเชื่อมันเป็น
่
ในสิ่งที่สิ่งที่เราศรัทธาสิ่งที่
ความเชื่อศรัทธา
ใช่
เราเชื่อของเรา
ใช
แต่ถ้าคนคิดว่างมงายก็อย่ามาดูอย่ามาชม
่ ก็แม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะลูก
เออเนาะ
ให้ข้ามไปนะคะน้อง
จ๋าใช่แม่ไม่ได้ว่าอะไรนะคะลูก คือแม่ทำแม่ทำด้วยใจของแม่ แม่ทำด้วยความบริสุทธิ์
อืม
แต่ถ้าใครอนุโมทนา แม่ก็ขอสาธุนะคะ
ครับ
สาธุกับคนที่คิดดี กับคนที่คิดไม่ดี หรือว่ากับคนที่จะว่าอะไรแม่แม่ไม่โกรธหรอกค่ะ ลูกจ๋า
อืม
เพราะว่าแม่คิดว่าสิ่งที่แม่ทำแม่สุขแล้ว
อืม
แม่มีความสุขที่แม่เป็น และแม่มีความสุขที่แม่ได้ทำ
ครับ
นั่นคือสุขของแม่ แต่จะสุขของลูกที่ได้ดูแม่ ถ้าเทิดทูนหรือสาธุแม่ก็สาธุด้วย แต่ถ้าไม่ไม่มีความสุขแม่ก็ขอขมา ที่แม่ทำให้ลูกจ๋าได้กดเข้ามาดูแม่แล้วทำให้ลูกจ๋ามีความทุกข์กะอนุโมก็แม่ก็ขออนุโมทนาสาธุเช่นกัน
อืม ครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเมื่อวานได้ตัวเลขอะไรไหม
เมื่อวานนี้เหรอคะ เมื่อวานนี้ที่ไพ่ยิปซีของหลวงปู่หมุนที่แม่ไปไปเสี่ยงทายเนาะ
อืม
ไม่รู้จะบอกได้หรือเปล่าหรือว่าถ้าบอกเราจะหาว่าเราชักจูง
ไม่ต้อง
รอก่อนไหม
หรือเปล่าเนาะ
รอรอไปชมที่คลิปแล้วกัน
อ่ะ
งั้นไป
เนาะ
รอไปดูในวิในคลิปแล้วกันค่ะ
ชมแล้วกัน นะคะ
เนาะเดี๋ยวจะลง
ตัวเลข
อย่าให้แม่บอกเลยเนาะค่ะ
ลงตัวเลขในคลิป
เพราะว่าเดี๋ยวหาบอกว่าแม่เอ้า
อืม อืม
ตัวเลขเมื่อวานไปชมในคลิปนะคะ
ใช่ บอกทำไมอะไรไปชมเอา
ตัวเลขเมื่อวานเดี๋ยวเดี๋ยวไปลงให้ในคลิปในช่อง YouTube เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
ก็น่าจะลงลงให้ประมาณเย็นๆเด้อนะครับ คนที่ติดตามช่องแล้วก็
ดูหลาย ๆ ที่เนาะ
ไปดูของขนมกระหนิงแล้วกัน
ค่ะ
จะเหมือน
ไป
ขนม
กัน
ดูของกระหลิงหลิงแหล่ก่อนค่ะ
กระหนิงลง
ลงไปแล้ว
ลงไว้แล้วนะครับ ก็
<laughs> ไปดูช่องหนูก่อนก็ได้
วันนี้ก็มารอที่จะทำพิธี น่าจะ ทำพิธีนานอยู่
ก็ค่ะ ก็เตรียม
ก็น่า
ไหมวันนี้
กันหลายอย่างเนาะคะ
จะนานเพราะว่าเตรียมหลายอย่าง
อืมมีนางรำมาด้วยวันนี้
ก็มีนางรำมาเหมือนเดิม
เหมือนเหมือนเดิม
ค่ะ เพราะว่าทุกที่ถ้ามีการทำพิธี ถ้ามีบายศรีที่ไหนที่นั่นก็ต้องมีนางรำ เพราะว่ามันเป็นของคู่กันอยู่แล้ว
อืม จ้ะ
ค่ะ เป็นของคู่กันอยู่แล้ว
ค่ะ
งวดงวดที่แล้วน่ะแม่ครูไปที่ไหนบ้างไปไปขอที่ไหนบ้าง
งวดที่แล้วเหรอคะ งวดที่แล้วน่ะแม่ครูไปที่วัดเอ่อวัดป่า
โคกพยอมใช่ไหม
วัดป่าโคกพยอม
อือฮึ
ที่วันนั้นไปทำพิธีบวงสรวงให้กับหลวงตานะคะ
ครับ
หลวงตาท่านก็ให้มาตัวเดียวเหมือนกัน
อืมอือฮึ
ก็คือหลวงตาท่านให้มาเก้าสอง
เก้าสอง
อ่างวดที่แล้วเนาะพูดถึงงวดที่แล้วนะคะ
ใช่ใช่
แต่แม่ก็ได้ไปทำพิธีแก้บนให้กับท่าน เพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาท่านถูกเยอะ
อือฮึ
ก็วันนั้นก็ไปหลายหลายหลายสำนักนะคะ
แต่ตัวแม่เองก็ หลายสำนัก
ไม่ไม่ใช่แค่ของของแม่ครูแล้วนะคะ
นะคะไม่ไม่ได้ของเป็นของแม่ครูคนเดียว คือมันจะมีอยู่สี่ห้าสำนักที่เขาไปกัน
อืม
แต่แม่ครูแค่ไปเปิดพิธีให้เขาเฉยๆค่ะ
อ่า ครับ
ไปเปิดพิธีบวงสรวงให้ แล้วก็ให้เขาคนไหนที่เขาถูกเขาก็มาร่วมทำบุญมาร่วมนู่นนี่นั่นด้วย
อืม
ก็มีอยู่ประมาณสักห้าหกสำนักถ้าจะได้ในวันนั้นค่ะ
ครับ ก็ถือว่าสำนักที่นั่นก็หลวงพ่อท่านให้ก็
ก็แม่นยำเหมือนกัน
แม่นยำ แล้วก็ไม่ให้ให้ตัวไม่เยอะด้วยเนาะ
ใช่หลวงพ่อท่านจะชอบให้หวยตัวเดียว
อืมให้ตัวเดียวด้วยแล้วก็งวดนี้ก็ให้
อืม
รู้สึกว่าให้มา สามตัวหรือว่า สามหางว่ะ
สามหางก็คือสองตัวแล้วท่านก็ตัดท้ายให้ด้วยหรือยังไงเนาะ
สามหางนะ อืม
อ๋อ
สามหาง
ประมาณนั้น
เนาะถ้าใครอยากรู้ก็ไปชมดูที่คลิป
ไปชมดูที่
ค่ะ
นะครับ
คลิปอีก
ย้อนดูที่คลิป
เหมือนเดิม
ย้อนดูที่คลิปด้วยนะครับเพราะว่าแม่ครูยังไม่บอกนะว่าถ้าใครอยากรู้ก็ไปดูที่คลิปเพราะว่าบอกไม่ได้บอกไปเดี๋ยวหาว่าเรา
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวหาว่าแม่ครูชักจูงหนูหนู
อ่า อ่าชัก
ค่ะ
ชักจูง
มาเชื่อมั่นในสิ่งที่แม่ครูเป็นตัวเองเชื่อคนเดียวก็ไม่ได้ทำไมต้องชักจูงอะไรประมาณนี้แต่ถ้าหนูหนูชอบลูกๆชอบนะลูกจ๋าหนูก็ดูในคลิปเอา
อืม อืม
ค่ะ
อ่าก็ก่อนจะปิดท้ายให้แม่ครูฝากปิดท้ายให้นิดนึงนะครับ
ค่ะแม่ครูก็ ก็กราบก็ขอบคุณนะคะลูกๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูแม่ คือตัวแม่เอง ที่แม่มาแม่ก็มาทำเพราะว่าแม่ศรัทธานะลูกจ๋า
อืม
ลูกบางคนนะคะที่ไม่ชอบแม่หรือว่าคิดว่าแม่ทำแล้ว ไม่พอใจ แม่ก็ขอขมานะคะแม่ขอโทษนะคะลูกที่แม่ทำให้หนูไม่ไม่ชอบในตรงนั้นแต่ว่าในสิ่งที่แม่ทำแม่ก็ถือว่าแม่ทำด้วยใจของแม่แล้วแม่ก็รักขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปแม่นะคะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สาธุสาธุนะครับ
คุณแม่ครูแอ๋วนะคะ สวัสดี
ก็ ขอบคุณทางด้านแม่ครูนะครับที่มาพูดคุยนะครับก่อนที่จะมีการบวงสรวงของวันนี้นะครับที่อ่า ที่ศาลหลวงปู่ผ่านนะครับที่ศาลหลวงปู่ผ่านนะครับก็ที่บ่อพันขันนะครับ นะครับก็วันนั้นที่แม่ครูให้นะครับก็ถ้าหลายคนจำได้นะครับก็ในบางบางคนบางส่วนนะครับที่เข้าไปดูในคลิปแล้วก็มีการตำหนิ ติเตียนทางด้านนางรำแต่ละคนนะครับผมก็อยากให้ทุกคนเนาะใช้วิจารณญาณในการรับชมของตัวเองด้วยนะครับก็เวลาเข้ามาดูนะครับก็ บางอย่างเขาก็ไม่ได้อยากทำบางอย่างเขาก็ไม่ได้ เป็นอย่างเช่นนั้นนะครับ
ค่ะ
ทุกคนอยากจะออกมาแบบ
ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะทุกท่าน
รำให้มันสวยรำให้มันอ่อนช้อยเพื่อที่จะประทับใจแต่บางครั้งองค์ที่ลงองค์ที่ประทับแต่ละคนแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ
ภูมิเจ้าที่ไม่เหมือนกัน
แต่ละคนแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับก็อยากให้ทุกคน
ความรำของนางรำก็จะ
เข้าใจนะครับอยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับแล้วก็
เป็นภูมิเจ้าที่แต่ละที่ที่มา มาเขาเรียกอะไรใช้ใช้นางรำรำเพื่อ
อยากให้เห็นใจ ในแต่ละคนที่มาทำพิธีเนาะไม่ใช่ว่า
แสดงออกแต่ละที่
เพื่อการสื่อสาร
เพื่อการสื่อสาร
ไม่ใช่เขามานะเขาเขาเขาอยากจะรำแบบนั้นเขาอยากจะทำท่าแบบนั้นเขาอยากจะแบบนั้นนะครับ
เห็นคอมเมนต์บางคนบอกว่านางรำทำไมรำแบบนั้นทำไมรำไม่สวยอย่างนี้ก็คือมันเป็นแต่ละที่นะคะ
นี่ก็จะเป็น
น้องก็น้องก็มีความรู้สึกว่าน้องก็เสียใจน้องไม่อยากให้ตัวเองเป็นแบบนั้นน้องก็นั่งบ่นอยู่ว่า
น้องก็ยังรู้สึกว่า
เสียใจนะน้องเสียใจ
ทำ
เออ
ว่าทำไมน้องรำแบบนั้นในฐานะที่น้องก็แต่งตัวมาสวยแม่ครูก็ปลอบใจน้องไปว่าไม่เป็นไรลูกถือว่าเราทำดีแล้ว
ทำไมถึงรำ
อืม
สิ่งที่ท่านมาประทับเราหรือสิ่งที่ท่านมามา มาทำให้เราทำเป็นแบบนั้นอ่ะก็ถือว่าท่านเมตตาเราแหละเราถึงได้สัมผัสได้
อืม
ค่ะ
เพราะว่าหนูก็ไม่อยากเป็นแบบนั้นแม่ครูก็บอกเขาไปอยู่
ใช่นนางรำทุกคนอยากให้ตัวเองรำออกมาสวยอยู่แล้ว
ใช่ให้กำลังใจเขาอยู่นะลูกแม่ก็ให้กำลังใจเขาแล้วถามว่าทำไมแม่ครูถึงได้รำล้อมรอบเพราะว่าวันนั้นแม่บนไว้รำล้อมรอบเจ็ดรอบ
ครับ
ค่ะ
อืม
แม่ก็ต้องรำ
เหมือนทุกคนเข้ามาดูแค่ตอนนั้นแต่ไม่
ใช่
ทุกคนไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่าเกิดจากอะไรทุกคนเห็นแค่ภาพนั้นทุกคนก็จะคอมเมนต์มาแต่ที่จริงคือมัน่จะมีที่มาที่ไปนะคะทุกคน
ใช ใช่ใช่
แม้กระทั่งการรำของนางรำหรือทำทุกอย่างคือ มันมีที่มาที่ไปก่อน
ใช่ค่ะแล้วแม่ก็เป็นคนคลั่งในพิธีกรรมทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
แม่แม่จะมีบายศรีทุกครั้งที่แม่ไปก็เพราะว่าอะไรทำไมต้องไปทำที่นู่นที่นี่ แม่ชอบอะค่ะ แม่ไม่บอกไม่ถูกว่า
อืม
มันคืออะไรแต่แม่ชอบ
อืม
แม่ชอบของแม่อย่างนี้
ค่ะ
แม่ทำแล้วแม่มีความสุขกับสิ่งนี้แม่ไม่ได้หวังว่าแม่จะต้องเป็นเศรษฐีหรือแม่จะต้องรวย แต่แม่คิดว่าอย่างน้อยๆถ้าแม่ ทำให้คนอีกคนนึงมีความหวังเนาะ
ครับ
แล้วเขาได้สำเร็จในความหวังนั้น เขาอาจจะบางคนเขาอาจจะไม่รวยเหมือนหนูๆที่เข้ามาดูเขาอาจจะลำบาก แต่เมื่อเขาได้สิ่งที่แม่ทำแล้วเขาเห็นแล้วเขาไปสะกิดใจเขาแล้วเขามีความรู้สึกได้โชคนั้นมา
อืม
เขาอาจจะได้ซื้ออาหารดีๆทาน
อืม
หรือจะได้เสื้อผ้าตัวใหม่
อืม
แต่ถ้าหากว่าเขาไม่ถูกหรือเขาไม่นั่นแม่ก็อยากให้เขามีความรู้สึกว่าอย่างน้อยก็มีสถานที่ตรงนี้นะที่หนึ่ง ที่ศักดิ์สิทธิ์ ในประเทศไทยก็ยังมีอีกอีกที่ตรงนี้ที่หนึ่งนะ
อย่างน้อยก็ได้เสนอให้ให้คนเห็น
ที่มาขอเราได้
อืม
ว่ายังมี
แม่อยากให้เขามาที่นี่แม่ไม่อยากให้มาโฟกัสที่ตัวแม่แม่อยากให้โฟกัสที่หลวงปู่ผานท่านว่าท่านศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะท่านมีความแม่นยำนะ
ครับ
แม่ถึงอยากให้ให้ให้มาถ่ายเพราะว่า สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในประเทศไทยเรามีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หลายที่นะลูก
ครับ
แต่คนที่อยู่ใกล้ๆบางทีอาจจะไกลเกินไปอย่างเงี้ย
อืม ก็บางคนก็ไม่เคยรู้จัก เหมือนบางคนก็อาจจะมาบ่อย
ใช
บางคน่ก็มาเนี่ยที่ที่ผมมาก็มีคนมาแก้บงแก้บนตลอดไม่ขาดสายตั้งแต่เช้านะ
ใช่ใช่ตั้งแต่เช้า
ตั้งแต่ก่อนที่แม่ครูจะมานะผมก็มามารอก็มาเห็นคนก็มากราบไหว้มาแก้บนเป็นประจำที่นี่แสดงว่าก็
ค่ะ ใช่
ต้องมีความแม่นยำและความศักดิ์สิทธิ์ที่
มีความแม่นยำของ
ใช่ค่ะ
ค่อนข้างสูงมาก
ที่นี่
แน่นอนค่ะแน่นอนแม่สามารถการันตีได้เลยว่าแน่นอนเพราะว่าแม่มาที่นี่สามครั้งแม่ไม่เคยแม่ไม่เคยได้รับความเสียใจกลับบ้าน
อืม อืม
แม่มีแต่ได้รับความ
ปลื้มปิติ
ปลื้มปิติแล้วก็ความสำเร็จ
อืม
และที่แม่มาทุกครั้งแม่มาเพราะแม่มาด้วยสัจจะ
อืม
ไม่ว่าแม่จะถูกหวยแค่ยี่สิบบาทหรือว่าจะถูกแค่ห้าบาทแม่ก็ต้องมา
อืม ใช่
ขอขอขอท่านได้สูงแล้วจะมาก็ต้องมา
ใช่แม่ขอแล้วแม่ต้องมาแม่จะได้งานหมื่นหนึ่งสองหมื่นแม่ก็ต้องมามาถามว่ามาทำไมมาทำเพื่ออะไรก็แม่มีสัจจะไงคะ
อืม ครับ
ค่ะ
สัจจะคนเราอ่ะมันต้องมีสัจจะที่ตัวเราเองก่อนต่อเมื่อเรามีสัจจะที่ตัวเราแล้วสิ่งที่เรามาทำนั่นก็คือสัจจะที่เรามีต่อท่านท่านเป็นเทวดาท่านเป็นเทพท่านต้องรู้ว่าสัจจะคืออะไรมนุษย์คนไหนเป็นยังไง
อืม อืม
ท่านอย่างลึกๆไปถึงอดีตชาติเราแน่นอนและจิตใจที่เราเป็นอยู่แน่นอนไม่งั้นท่านไม่เป็นเทวดาไม่งั้นท่านไม่บันดาลให้เราแม่คิดแบบนี้นะคะ
อืม
แต่คนอื่นจะคิดยังไงแม่ก็ไม่รู้แต่แม่อยากให้หนูมีความรู้สึกเปิดใจให้กว้างเปิดโลกทัศน์ให้ลงในตรงนี้ว่าหลายๆอย่างมันไม่เหมือนกันนะลูกคนเราชอบไม่เหมือนกันเนาะ
ก็มารอมารอในพิธีในตอนที่แก้บนแล้วกันนะครับ ถึงด้านว่าวันนี้นะครับ มาแก้บนแล้วก็มาขอนะครับ แล้วก็มาอาจจะได้ตัวเลขที่น่าสนใจนะครับ แต่ว่าแม่ครูบอกว่ามาที่นี่ทั้งสามครั้งนะครับ ก็ได้ตัวเลขที่นี่นะครับ เป็นที่พึงพอใจนะครับที่ภูพานนะครับ ท่านก็ให้มาตลอดนะครับ ทั้งสาม
พี่พี่ก็ถามถามพี่เขาดูก็ได้เพราะว่าพี่เขามาคนละที่กับแม่ไม่ได้นัดหมายนะเขาก็มาถามดูว่าเขามีความศรัทธายังไงเพราะว่าคนเราจะมาปั้นเรื่องให้ได้มันเป็นไปไม่ได้นี่พี่เขามาไปถามพี่เขาดูก็ได้
อ่า ใช่ อ่าเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราไปดูพวกพี่ๆเข้ามาแล้วก็ไปพูดคุยนะครับกับเขา
เพราะว่าเขาไม่ได้มากับแม่เขามาคนละที่กัน
นะครับ วันนี้มีประทัดมาจุดด้วยเนี่ย <laughs> มีประทัดมาหลาย น่าจะหลายกล่องนะอุ้ยถอดรองเท้าก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับชาวบ้านที่เขามานะครับ ก็มีหลายคนหลายท่านนะครับ ที่มาที่นี่นะครับ ที่มาที่นี่นะครับ แล้วก็อ่า <coughs> ฝนวันนี้ก็รินรินนะครับ มีบรรยากาศฝนรินอยู่นะครับ ช่วงบรรยากาศฝนรินนะครับ นี่ก็จะเป็นรอบข้างนะครับ รอบข้างหลังนะครับ แล้วก็จะเป็นโซนด้านหลังขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นตะเคียนต้นที่เป็นต้นตะเคียนที่ตั้งที่แกะสลักไม้นะครับ ใครที่ไม่เคยมาเนาะ อันนี้พวกคุณแม่คุณยาย เป็นไงบ้างยาย วันนี้มากับแม่ครูบอก
อืม ค่ะก็เคยมาเคยมาหาปู่กันค่ะ
มากับแม่ครูด้วยไหม อ๋อ
มามาสักการะเรื่อยเหรอค่ะ
มาสักการะเรื่อย
ค่ะ
บ้านอยู่แถวนี้เหรอ
ค่ะค่ะแถวนี้
อืมบ้านอยู่แถวนี้
ตำบลหัวช้างเนี่ยค่ะ
อ๋อถูกหวยถูกอะไรบ้างไหม
เมื่อกี้ก็ซื้อไปนิดนึง <laughs> มันก็ไม่มีทุนเยอะ
ถูก <laughs> ไม่มีทุนเยอะ
<laughs> ปู่ก็ให้สามตัวไปเลยไปไม่ใช่
ให้ให้สามตัวเลยเหรอ
ค่ะ
โอ้งวดที่แล้วนะ
มันเป็นหนึ่งสองมันเป็นสองหนึ่งเก้าค่ะ แต่มันทั้งเก้าหนึ่งเก้าสองเนาะ
อืม อ่า
คราวที่แล้วนะ <laughs> แต่มันก็
แม่แม่มาขอกับใคร
ขอกับปู่เนี่ยค่ะปู่ค่ะ
แม่มอมเขามาขอคนเดียวหรือว่ามา
มากับลูกทีมงานน้องๆ
มา
แต่วันนี้น้องๆก็ไม่ได้มา มากับลูกมากับลูกวันนี้
อ๋อ มากับลูกสาวอันนั้นลูกสาวแม่บ่
ค่ะ
อ๋อเขาได้เยอะอยู่ไหม เขาถูกไหม
ค่ะ ก็ถูกแต่ไม่เยอะค่ะ ไม่ได้ซื้อเยอะ <laughs> ก็
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ซื้อเยอะก็ถือว่าถูก
ก็พอได้ทำบุญมาหาปู่มาสักการะเนี่ยเอามากค่ะ
อืม วันนี้วันนี้มามามาถวายอะไรท่าน
ก็มีน้ำมีผลไม้ค่ะ มีปัจจัยด้วยค่ะ
อืม อ๋อมีน้ำมีผลไม้มีปัจจัยเพื่อที่จะ
ค่ะมีปัจจัยค่ะ
เอ่อ
สักการะท่านแล้วก็ขอบูชา
บำรุงรักษา
บารมีของท่านต่อละค่ะ <laughs> จะได้โชคลาภวันพรุ่งนี้อะค่ะ
อืม อ๋อครับ
ขอบารมีปู่ให้เปิดทางให้เรามีโชคมีลาภเนาะค่ะค่ะค่ะ
ครับ อ่ะก็ขอบคุณคุณแม่
ค่ะค่ะ
เนาะ งวดที่แล้วก็ถือว่าได้
สองหนึ่งเก้าค่ะได้
เมื่อเมื่องวดที่แล้วได้สองหนึ่งเก้า
จ้ะ
โอ้โหได้สามตัวเลยบนล่างเลยถ้าตัดเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
สองหนึ่งเก้าเลยโอ้โห
ค่ะเก้าหนึ่งเก้าสองเนาะ
แล้ววันนี้มาขออย่างเนี่ย
กำลังค่ะกำลังจะขอปู่อยู่นี่แหละ
กำลังจะขออ๋อคือจุดธูปขอใช่ไหม
ค่ะ ค่ะกำลังจุดอยู่
เมื่องวดที่แล้วก็จุดธูปขออ๋ออันนี้อันนี้
ค่ะจุดขอข้างนี้กำลังจุดเหมือนกันค่ะยังไม่เสร็จ
อันนี้ก็กำลังจุดเหมือนกัน
ค่ะค่ะ
เนาะเดี๋ยวไปดู
จ้ะ
คุณอันนี้ลูกสาวกำลังจุดธูป สวัสดีครับ สวัสดีครับอันนี้เมื่องวดที่แล้วพี่ได้จากนี่ด้วย
ค่ะ
อืม ได้ได้จากบาทเนาะ
ได้บ่หลาย <laughs> ได้ได้บ่หลายดอกค่ะ
ได้บ่หลาย
ค่ะ
มาบ่อยอยู่บ่
ก็มาทุกงวดอะค่ะ
มาทุกงวด
ค่ะ
อืมแล้ว ถูกเกือบทุกงวดหรือว่ายังไง
ถูกทุกงวดค่ะ
ถูกทุกงวดเลย
แต่แต่ส่วนมากก็ซื้อไม่เยอะ
ซื้อไม่เยอะ
ค่ะ
อืม งวดนี้ก็ก่อนที่จะออกก็มาจุดธูปขอเหมือนเดิม
ค่ะ
และปกติที่มาขอที่นี่พี่ ขอแบบไหนครับ
อ๋อส่วนมากก็จะขอเรื่องการงานก่อนนะคะ
อืมฮึ
แล้วก็
เรื่องการงาน
ค่ะ แล้วก็มาจุดธูปด้วย
อืม จุดธูปด้วย
ครั้งที่แล้วท่านก็ให้ให้สามตัว
ขอ ให้สามตัว ให้ตัว
ให้ให้สองหนึ่งเก้า
ให้สองหนึ่งเก้าก็คือทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ ค่ะ
ได้ทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
งวดนี้ก็มารอลุ้นใกล้จะ
ก็มารอลุ้นกัน
ใกล้จะได้แล้วตัวเลขใช่ไหม
ค่ะ
<laughs>
แล้วตัวสุดท้ายแล้วค่ะ
ครับ เหลือตัวสุดท้ายแล้วเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับว่าคุณพี่ที่ถูกบ่อยถูกประจำเนาะจะได้ตัวเลขตัวไหนนะครับใกล้จะได้แล้วแหละวันนี้ก็คือนำผลไม้มากับน้ำมาใช่ไหมพี่
ค่ะ
อืม อ๋อฝั่งโน้น อันนี้ใช่ไหมนี่นี่นี่เอามาถวายท่านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นขนมเป็นผลไม้เป็นหมากพลูแล้วก็มีปัจจัยเล็กๆน้อยๆนะครับมาไว้ทนุบำรุงที่นี่เนาะให้กับท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่นี่ก็บางคนก็จะมาดึกก็มีเนาะ พี่เคยมาตอนกลางคืนไหม
ไม่ไม่เคยอะค่ะ
ไม่เคยเลย
ส่วนมากก็จะมาตอนเช้า มาก่อนเที่ยงอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ มาตอนเช้าก่อนเที่ยง ก่อนหวยออก ทุกรอบหรือว่ายังไง
ไม่ค่ะ แล้วแล้วแล้วแต่สะดวก
น่าจะสะดวกอืม
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวมารอลุ้นกันอีกสัก สองสามนาทีนะครับน่าจะได้ใกล้จะได้แล้วแหละตอนนี้ เห็นตัวเลขพลางๆแล้ว ใกล้จะได้แล้วนะครับ ติดตามค่ะขอให้ อ๋อขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาพูดคุยนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังรอนะครับรอเดี๋ยวมาดูของเลขของคุณพี่นะครับเมื่องวดที่แล้วนะครับที่เขานะครับถูกแล้วก็ได้ทั้งบนทั้งล่างสามตัวนะครับได้มาพูดคุยกับ เขาครับเขาก็บอกว่าเขาถูกที่นี่บ่อยที่นี่ตลอดนะครับก็เดี๋ยวมารอติดตามทางด้านเลขที่เขาจุดธูปเสี่ยงทายนะครับของคนที่นี่นะครับ
เป็นเลขเดิมแล้วค่ะ
เป็นเลขอะไรนะ
เลขตัวเดิมงวดที่แล้วอะค่ะ
เป็นเลขเลขเดิม
ค่ะ
เป็นเลขเดิมเลยงวดที่แล้ว สองหนึ่งเก้านะครับเห็นชัดๆนะครับสองหนึ่งเก้าเดี๋ยวให้ไปดูกันนะครับตอนนี้ก็กำลังตระเตรียมนะครับ ทางด้าน แม่ครูก็กำลังตระเตรียม อของอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับอีกนิดนึงนะครับ นี่พี่เขาบอกว่าเห็นตัวเดิมนะครับ ได้ตัวเดิมเลยนะครับ
เลขตัวเดิมจากที่บ้าน
อืมนะครับก็ เป็นตัวที่เขาจุดธูปเสี่ยงนะครับได้นะครับเราก็จะพูดคุยนะครับคนที่ระแวกที่นี่นะครับคนที่มาที่นี่บ่อยมาเป็นประจำวัดนี้อยู่ไหนคะวัดนี้อยู่ที่อ่า อ่าร้อยเอ็ดนะครับที่บ่อพันขันนะครับพิมพ์ว่าบ่อพันขันก็จะขึ้นครับ ไม่ใช่วัดนะครับเป็นเป็นอันที่นี่เป็นเป็นคือเป็นเป็นเป็นบ่อเนาะ
ค่ะ
แต่ไม่ใช่วัดใช่อะไรไหม
เป็นสถานที่สำคัญของตำบลนะคะประจำตำบล
อ๋อ อ๋อ อ่านะครับก็ขอบคุณคุณพี่มากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
นะครับก็ขอบคุณเนาะนะครับเดี๋ยวเราจะมารอติดตามกันนะครับถึงด้าน ตัวเลขที่จะ <coughs> มีในที่นี่ในวันนี้นะครับ
จุดที่บ้านก็ได้ตัวเดียวกันเลย
ก็ อะไรนะแม่
จุดอยู่ที่บ้านก็ตัวเดียวกันเลยค่ะ
อ๋อจุดที่บ้านด้วยคุณแม่ก็จุดที่บ้านได้ตัวเดียวกัน
ค่ะ กับลูกสาวนั่นแหละจุดค่ะตัวเดียวกันนะคะ
เนาะก็เป็นตัวเดียวกันนะครับ
ค่ะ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 
หลาย
ปู่คนโผดผายเนาะค่ะเนาะโผดผายให้
<laughs> ครับสาธุสาธุนะครับก็ขอให้ได้นะครับโชคลาภก็ขอให้ได้นะครับก็ขอให้ได้เพิ่มพูนนะครับ
คนเนาะ
ครับคนที่มาที่นี่ก็ขอให้ มีบุญมีลาภกันทุกคน
มีโชคมีลาภทุกคนจะได้มาทำบุญให้ปู่เยอะๆค่ะ
ครับ เลย เออนะครับ
จะมีปัจจัยมาให้
อ่านะครับก็เดี๋ยวเรามารอถึงด้านติดตามถึงด้านตัวเลขของที่นี่แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามานะครับแล้วก็ขอบคุณเดี๋ยวเราจะมารอถึงด้านตัวเลขที่แม่ครูแอ๋วมาแก้บน
แม่ครูจะได้อีกทีหนึ่งเนาะถ้ามันตรงกันเราก็
ครับ
เป็นวาสนาเลย
<laughs> อันนี้ก็คือ อ่าคุณแม่นะครับที่มาเมื่อกี้มาแก้บนที่นี่นะครับอ่ะโอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาพบกันตอนต่อไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะอ่าขอหยุดพักเพื่อที่จะรอให้แม่ครูทำพิธีก่อนนะครับขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามาพูดคุยหรือมาทักทายแล้วก็มากดติดตามกันนะครับขอบคุณมากครับวันนี้ผมประวัติวันวิน Pnewssurin Thailand ก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ